รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แก่งกระจานสู่มรดกโลก ตอน ผู้พิทักษ์แห่งแก่งกระจาน การเดินลาดตระเวนลึกเข้าไปในป่า เป็นวิธีหลักที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ใช้ในการสำรวจและป้องกันภัยคุกคามในพื้นที่อนุรักษ์ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีพื้นที่กว่า หนึ่งล้านแปดแสนไร่ การดูแลพื้นที่จึงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะไม่เพียงมีพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่ป่าแห่งนี้ยังเป็นภูเขาสลับซับซ้อนจากเทือกเขาตะนาวศรี
ป่าแก่งกระจานเนี่ยครับ มันมีความยากลำบากของการลาดตระเวนอยู่นิดนึงคือมันเป็นภูเขาสลับซับซ้อน สภาพอากาศเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเดาได้ว่าฝนจะตกแดดจะออก เราเห็นอากาศเปิดโล่งๆอยู่แบบเนี้ย เดินไปชั่วโมงสองชั่วโมงฝนนึกอยากจะตกเขาก็ตกลงมาเลย โดยที่ไม่มีเขาไม่มีมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถคาดเดาเรื่องลมฟ้าอากาศได้อะไรได้ เพราะฉะนั้นการเตรียมการของเรามันก็จะต้องมีเขาเรียกอะไรมีความพร้อมที่จะรับได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะฝนตกไม่มีน้ำกินบางครั้งเดินไปไม่มีน้ำกินก็มีนะพี่
นั่นจึงทำให้บางครั้งในการเดินป่าของเจ้าหน้าที่ ต้องอ้อมเส้นทางเพื่อหาแหล่งน้ำ หรืออาจต้องพึ่งพาน้ำจากแหล่งเท่าที่หาได้
ถ้าเราเดินแล้วเราไม่มีน้ำกินเราสามารถตัด ตัดครับตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้แล้วก็กินได้แล้วก็น้ำมันก็จะไหลลงมา กำลังไหลนะครับ ถ้าว่าน้ำจะมีรสจืดนะครับจะไม่ฝาดจะไม่ขม แต่ถ้าเป็นสีแดงพอเรากินไปสักพักมันจะเคืองคอ แต่ถ้าเป็นสีขาวเรากินแล้วไม่เป็นไรไม่เคืองคอไม่อะไร ปกติถ้าเป็นยางกลมน้ำจะเยอะกว่านี้ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะตัดก็จะเป็นตัดยางกลม แต่นี่ยางแบนมันก็มีน้ำถ้าเราไม่มีน้ำกินจริงๆผมก็จะใช้ตัดเวลาแล้วเราก็ใช้ตัดรองไว้ทั้งคืนมันจะมันก็จะหยด
ขณะเดียวกันสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าดิบชื้น ที่มีความชื้นสูงทำให้ฝนตกชุก ซึ่งฝน ถือเป็นอุปสรรคต่อการลาดตระเวน เพราะนอกจากจะมีความยากลำบากต่อการเดินแล้ว เสียงฝนจะกลบฝีเท้าจากปกติสัตว์ป่าจะหนีเมื่อได้ยินเสียงของเจ้าหน้าที่ อาจกลายเป็นการพบกันในระยะประชันชิด ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ได้ ปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้นำระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพ หรือ Smart Patrol มาใช้ ซึ่งระบบนี้ จะมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเก็บข้อมูลร่องรอยของพืชและสัตว์ ที่พบในป่าระหว่างลาดตระเวน
ทุกวันเนี่ยครับมันมีการพัฒนา มีการจัดเก็บข้อมูลบันทึกข้อมูล โดยใช้พิกัดดาวเทียมจับพิกัด และก็ลงข้อมูลในดาวอาทิตย์เราจะเก็บทุกอย่าง ข้อมูลทุกอย่างข้อมูลต้นไม้พันไม้พันธุ์พืช สัตว์ป่าทุกชนิด ร่องรอยทุกอย่างที่เราเจอเนี่ย เพื่อ เราจะได้รู้ว่าในโซนที่เรา ดูแลควบคุมเนี่ยมันจะมีประชากรพืชพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์หนาแน่นแค่ไหน
ให้ลง
ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนามากกว่าเมื่อก่อน เพราะเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยที่นำเข้ามาพวก จี พี เอส พวกกล้องพวกอะไรที่ที่มันจะคอยบันทึกข้อมูลอะไรพวกนี้เก็บข้อมูลเพื่อไป ทำการศึกษาวิจัยต่อไปนะครับ
แม้การลาดตระเวนเชิงคุณภาพ จะช่วยในด้านการสำรวจทรัพยากร แต่ภารกิจหลักของการลาดตระเวน ยังคงเป็นการตรวจสอบร่องรอยภัยคุกคามเพื่อพิทักษ์ป่า
การแกะรอยของคนที่เข้ามา ใช้ประโยชน์หรือว่ามาล่าสัตว์นะครับก็เหมือนลักษณะแบบนี้พี่เห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้แล้วคนหน้าเขาจะรู้เลยว่า เขาไม่ได้ฟัน ก็แสดงว่ามีคนมา ทีนี้ก็จะมาดูกันว่า นานหรือไม่นานถ้าแบบนี้อ่ะเราก็ตีไว้ว่าไม่เกินห้านาทีสิบนาทีเพราะว่ามันยังเปียกอยู่อย่างเงี้ย คือไม้พวกนี้มันจะบ่งบอกว่ามันโดนฟันมากี่วัน มันจะใช้แบบนี้ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นที่ สะดุดตาหรือที่สังเกตของเจ้าหน้าที่ แต่เราก็จะรู้โดย สัญชาตญาณ ว่ามันเป็นรอยหักของคนหรือรอยหักของสัตว์แต่แบบเนี้ย ของคนแน่นอน ถ้าเป็นสัตว์หักนะครับเวลาสัตว์เขาหักในกรณีที่เขาจะกินใบเนี่ยเขาก็จะรูด มันจะใบมันจะมีการเสียหาย แต่วันนี้ เป็นของ มนุษย์นะเป็นร่องรอยมนุษย์
ร่องรอยที่พบ เป็นร่องรอยของคณะของเราที่เดินนำหน้าทิ้งไว้ให้ติดตาม ซึ่งในการลาดตระเวนครั้งนี้เราไม่พบภัยคุกคามใดๆระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำมาใช้ดูแลพื้นที่อนุรักษ์ เกิดจากความร่วมมือกับองค์กรภาคเอกชน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันปราบปรามและจัดการพื้นที่โดยการประยุกต์เทคโนโลยีสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เอส เพื่อวางแผนลาดตระเวนการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ประมวลผล ซึ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นหนึ่งในพื้นที่แรกๆของประเทศที่นำระบบนี้มาใช้
หัวใจของระบบงานลาดตระเวนเชิงคุณภาพจริงๆที่เราพยายามจะเน้นนะครับก็คือเป็นงานลาดตระเวนที่ที่เป็นมาตรฐานเป็นระบบที่ช่วยพัฒนา ตัวเจ้าหน้าที่เอง ยกระดับมาตรฐานของของเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติงานนะครับเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนให้เขามีความมีขีดความสามารถเพิ่มมากขึ้น นะครับรู้ วิธีการที่จะใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆแล้วก็เขาเองสามารถที่จะเขาเรียกนะฮะ รายงานหรือว่าแชร์ประสบการณ์ของเขาเองเพราะว่าตัวเจ้าหน้าที่ในภาคสนามเนี่ย เขาเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นานเขามีประสบการณ์แต่เมื่อก่อนอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าระบบไม่ได้เปิดช่องทางให้เขา ได้ได้นำเสนอหรือว่านำความสามารถไอ้ประสบการณ์ของเขาตรงนี้ฮะมา มาสู่ข้อมูลฐานข้อมูลที่จะ ช่วยในการวางแผน งานป้องกันพื้นที่ที่ว่า ซึ่ง การพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยจริงๆก็ รวมไปถึงคนที่มีหน้าที่ในการที่จะ
อันนี้เป็นกล้วยไม้ดินครับ
ออกแผนหรือว่ากำหนดแผนซึ่งก็คือข้าราชการหรือว่าผู้ช่วยระดับหัวหน้าผู้ช่วย หรือว่าหัวหน้าอุทยานต่างๆเนี่ยครับ ให้เขามารับฟังแล้วก็ มาตัดสินใจจากข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ไปรวบรวมมา ในในระหว่างที่เป็นการประชุมที่เป็น ระบบการประชุมประจำเดือนอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวระบบงานและลาดตระเวนเชิงคุณภาพเนี่ยมันก็จะเป็นการ เขาเรียกนะฮะ ส่งเสริม ทั้งตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจนไปถึง ผู้ที่มี อำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจ ครับ
ข้อมูลที่ได้จากการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ จะถูกส่งต่อมายังศูนย์ปฏิบัติการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ เพื่อรวบรวมข้อมูล แสดงผล และทำการวิเคราะห์ โดยใช้โปรแกรมฐานข้อมูล Smart เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการวางแผนลาดตระเวนต่อไป
พอเจ้าหน้าที่มาส่งข้อมูลนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการรับข้อมูลนะคะ ก็จะนำข้อมูลจาก จี พี เอส อะค่ะ ลงคอมพิวเตอร์โดยใช้โปรแกรม Easy โดยการที่จะเอาแท็กเนี่ยค่ะเข้าในโปรแกรม Smart อีกทีหนึ่งเพื่อใช้ในการกรอกข้อมูล ซึ่งในการกรอกข้อมูลเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องเอาข้อมูลมาจาก Data Sheet Data ที่เจ้าหน้าที่ไปบันทึกมาจากที่เขาไปพบเจอในพื้นที่จริง ก็คือจะเป็นอาทิเช่นนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลการสังเกตการณ์ก็คือ เจ้าหน้าที่ไปเริ่มเดิน แล้วจุดเนี้ยเจออะไรอาทิเช่น เจอเป็นพันธุ์พืชเขาก็จะเก็บตำแหน่งพิกัดมามาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ หรือเจอปัจจัยคุกคามก็จะเก็บมาให้ว่าเจออะไร พอเราทำการข้อมูลที่ได้เสร็จนะคะ เราก็จะทำการกรอกข้อมูล พอกรอกข้อมูลเสร็จก็จะเอามาข้อมูลเนี่ยค่ะ มาสรุปผลแต่ละเดือนนะคะ เพื่อจะนำเข้าประชุมในแต่ละเดือนอีกครั้งหนึ่ง พอประชุมเนี่ยค่ะ เราก็จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะมา present ในเส้นทางที่ตัวเองไปเดินมา แล้วก็จะนำมาใช้ในการวางแผนในการเดินของเดือนต่อไปค่ะ พอข้อมูลที่ได้เนี่ยค่ะ เราก็จะรู้ว่าเจ้าหน้าที่นะคะไปเดินบริเวณไหนมา แล้วก็พื้นที่บริเวณเนี้ยมีอะไรแล้วก็หัวหัวหน้าเนี่ยค่ะก็จะสั่งการว่าให้ไปบริเวณนี้อาทิเช่นเราเจอปัจจัยคุกคาม ก็อาจจะมีการ สนับสนุนกล้องไปติดในพื้นที่เพื่อให้ปัจจัยคุกคามตรงนี้ลดลงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ถ้าพื้นที่พอเส้นทางที่อยู่ในข้อมูลนะคะ ถ้าเราเห็นว่าตรงไหนที่เราเดินลาดตระเวนไปแล้วเราก็จะเอามาวางแผนว่าพื้นที่ตรงนี้ยังว่างอยู่เราก็จะวางแผนในเดือนต่อไปว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะไปเดินลาดตระเวน เพราะว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปลาดตระเวนค่ะ
ไม่เพียงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ในงานด้านการจัดเก็บข้อมูลเท่านั้น แต่การลาดตระเวนเชิงคุณภาพยังให้ความสำคัญกับการเสริมศักยภาพในงานด้านป้องกันและปราบปราม จัดอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง เช่น บุคคลทำการรบ การใช้อาวุธปืน การซุ่มจับ การเข้าจับกุม การเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ รวมไปถึงการปฐมพยาบาล
ครับเรามีหลักสูตรที่เราทำร่วมกับองค์กร ดับเบิลยู ซี เอส นะครับองค์กรเอกชนนะครับที่มาสนับสนุนการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ทุกปีเราจะมีจัด อบรมหลักสูตรนิติวิทยาด้านสัตว์ป่า ในการเก็บหลักฐาน ในการเก็บปลอกกระสุน เก็บหัวกระสุน เก็บซากสัตว์ป่า ส่งไปให้ นิติในการตรวจสอบในการวิเคราะห์ชนิดนะครับ เก็บเล็บขนหนังเขากระดูกต่างๆที่บริเวณที่เกิดเหตุต่างๆเข้ามาอันนี้เราก็มีการฝึกอบรมนอกนี้ยังมีการฝึกอบรมนะครับอาจจะเป็นวิทยากรจากค่ายรบพิเศษ ในเรื่องของการลาดตระเวนเรื่องของระเบียบวินัย นะครับและรวมถึงเรื่องของการจัดรูปหมู่ขบวนในการลาดตระเวนป่า วิทยากรจากศูนย์ ค่ายนเรศวรนะครับก็เป็นของทางตชดเนี่ยก็จะสอนเรื่องการจับกุมการล็อกนะครับการควบคุมตัว ในการที่เราจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วจะทำยังไงการตรวจค้นอันนี้ก็สำคัญนะครับ รวมถึงในเรื่องของการใช้วุธด้วยการเข้าที่กำบังการ reload กระสุนการเปลี่ยนแมกกาซีน นะครับการบรรจุกระสุนลูกซองเข้าไปในหลอด นะครับและการเคลื่อนที่ movement นะครับซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงกรณีปะทะกับฝ่ายตรงข้ามแต่เผลอไปทำแนวปืนที่ไม่ปลอดภัยทำให้ปืนลั่นหรือยิงปืนไปในแนวที่ไปอยู่ของกลุ่มของพวกตัวเอง อันนี้เราจะสอนไม่ให้เขาเนี่ยประมาทหรือยิงปืนไปในแนวที่ไม่ปลอดภัย และหลังจากนั้นเมื่อมีการใช้ปืนอย่างถูกวิธีแล้วนะครับนำเคลื่อนที่ถูกวิธีนะครับยิงปืนโดยที่มีการควบคุม นะครับหลังจากนั้นเจ้าที่จะต้องรับความรู้ในเรื่องของการห้ามเลือด อันนี้สำคัญเป็นการปฐมพยาบาลขั้นต้น หากว่ามีความสูญเสียด้วย ปะทะกันแล้วหรือบาดเจ็บแล้วเนี่ยถ้าห้ามเลือดไม่ทันเนี่ยเกิดการเสียเลือดมากก็ทำให้เสียชีวิตได้หลักสูตรนี้จึงจำเป็นที่จะต้องสอนเจ้าที่ไว้นะครับเรายังไม่มีเหตุแต่เราป้องกันเหตุเมื่อมีเหตุเราสามารถแก้ปัญหาได้
ทุกๆเดือนข้อมูลจากการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า จะถูกรวบรวมเข้าสู่การประชุม สรุปผลการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลที่พบในแต่ละพื้นที่ และนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลัง มาใช้วางแผนในการลาดตระเวนในระยะต่อไป ซึ่งช่วยให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ง่ายขึ้น
เมื่อก่อนในการลาดตระเวนเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะเราเพราะเราเดินทางเข้าไปเนี่ยเราเราสุ่มหาเลยว่า พื้นที่ที่มีการ ลักลอบหรือมีปัจจัยคุกคามอยู่ตรงไหนเราต้องเดินไปนะครับหลังจากนั้นเราก็มีการ ฝึกอบรมเรื่อง Smart Patrol ครับฝึกอบรมลาดตระเวนก็เรียกว่าลาดตระเวนเชิงคุณภาพเพราะฉะนั้นทุกทีมจะต้องมี Data Sheet สำหรับจดข้อมูลมีเข็มทิศมีแผนที่ฮะแล้วก็มี จี พี เอส เมื่อเราเราเราเจอภัยภัยคุกคามปั๊บเนี่ยเราก็จะ mark แผนที่ไว้ว่าเออเนี่ยคนเข้ามาล่าสัตว์ตรงนี้นะจุดนี้เป็นจุดอะไรเราก็บริเวณจุดพิกัดไว้นะครับลงพื้นที่ว่าเราเจออะไรบ้างภัยคุกคามมีอะไรบ้าง ตั้งแคมป์ประจำไหมมีกองไฟเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่มีเส้นทางเข้าออก จุดไหนบ้างเราก็จะมาร์กไว้ปัจจุบันนี้ การการเข้าไปการทำงานมันง่าย ง่ายมาก ง่ายมากเนื่องจากว่าเรารู้แล้วว่าเมื่อเราได้ข้อมูลนะสิบปีที่แล้วมาเนี่ยเราสิบปีย้อนย้อนย้อนมาเราเข้าไปทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งหน้านี้หน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวเราจะรู้ว่า พวกที่เข้าไปอ่ะอย่างเช่นล่าสัตว์เนี่ยเขาจะรู้ เราเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยตรงนี้ผู้คนมาล่าสัตว์นะครับ เราเข้ามามาปั๊บก็เจอมาปั๊บก็เจอแสดงว่าเขาต้องมา เดือนนี้ ฤดูนี้เนื่องจากว่ามีน้ำไม่มีน้ำอะไรเงี้ยถ้าไม่มีน้ำก็จะนะครับพวกนี้จะเข้ามาประจำ เราถึงมาร์กจุดได้เลยว่าเฮ้ยพอเรา เดือนนี้หลังจากที่เราเดินมาเสร็จปั๊บ เราก็เอาผลการลาดตระเวนทั้งหมดมาประชุมเอาเส้นทางมาประชุมแล้วก็หาข้อผิดพลาดว่า วันนี้ไม่มีตรงนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วแล้วอีกอาทิตย์ต่อไปเนี่ยแล้วอีกเดือนต่อไปเนี่ยพรานจะเข้าจุดไหน เราก็จะส่ง ส่งทีมลาดตระเวนเราเข้าลาดตระเวน ซึ่งได้มาถึงคุณภาพจริงๆ
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานยังได้รับเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุมชนพื้นเมืองเข้ามาร่วมพิทักษ์ป่า ซึ่งช่วยให้เกิดการมีส่วนร่วมของชาวบ้าน ในการป้องกันทรัพยากรธรรมชาติ
เรามีเจ้าที่ที่เป็นชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่เนี่ย จำนวนประมาณ หกสิบ คน นะครับ เป็นชาวบ้านที่เป็น มีเชื้อสายชาวกะเหรี่ยงนะครับ มาเป็นเจ้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานชาติ มีเจ้าที่สารสนเทศ เจ้าที่สื่อความหมายอุทยานชาติที่เป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับ รวมถึงผู้ปฏิบัติในการลาดตระเวนป่า นะครับจำนวนประมาณ หกสิบ คน ซึ่งเรารับคนในพื้นถิ่นเข้ามาทำงานนะครับ และคนเหล่านี้ได้กลับไปดูแลทรัพยากรของเขา ได้กลับไปดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ เป็นหูเป็นตา และเป็นผู้สื่อสาร ผู้สื่อข้อมูลจากอุทยานชาติไปหาชุมชนในท้องถิ่น ซึ่งเป็นคนที่มีความสำคัญนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นการจ้างงาน ครับ สร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นถิ่น จะเห็นว่า อุทยานชาติดูแลคนเหล่านี้ และให้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาทรัพยากรในพื้นที่ด้วยครับ
ทำไมเราต้องเอา น้องๆเอาต้องเอาลูกหลานต้องเอา คนที่อยู่ในพื้นที่พื้นที่ใกล้เคียง นะครับซึ่งซึ่งเราเราถามเขาได้เลยครับว่าเอ้ยตรงนี้เป็นยังไงป่าตรงนี้เป็นยังไงเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยเคยเข้าไปเก็บเห็ดเคยเข้าไปหาของป่ามาก่อนรู้หมดว่าตรงนี้คืออะไรนะครับแล้วเดินเส้นนี้ไปเส้นนู้นเดินเส้นนู้นออกเส้นนี้นะครับนั่นแหละคือเป็นผลของเราอย่างเช่นวันเราได้รับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเข้ามาทำงานนี่เขาจะรู้พื้นเพหมดเลยเพราะว่าเขาเดินตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับเขารู้จากแต่เด็กเราถามอะไรเขาจะรู้หมด นะครับเราเราถามว่าพื้นที่ตรงนี้อะไรเขารู้หมดเขาเคยเดินกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเขาพ่อแม่เขาแล้วรู้ว่านั่นพอ ลูกเขามาทำงานแบบนี้แล้วทำงานอย่างนี้แล้วนะครับทำงานเพื่อพิทักษ์พ่อแม่เขาก็จะภูมิใจเห็นลูกใส่ชุดมีเครื่องหมายมีชุดมีเงินเดือนที่โอเคละถ้าเขาอยู่บ้านเขาเขาอยู่ได้นะครับ เจ็ดพัน เก้าพัน นะครับเขาอยู่ได้นะครับเขาอยู่ได้สบายซึ่งปัจจุบันนี้โอ้โหเวลาเราเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้ลูกหลานมาเต็มเลยนะครับอยากทำงานอยากดูแลป่าผมเห็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งซึ่งซึ่งผมเข้าไปคุกคีไปพูดคุยเนี่ย เขาภูมิใจมากเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่า มีสัตว์เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย เขาพากันยิง พากันไล่ปัจจุบันนี้เขาบอกว่า หมูเนี่ยเข้ามาเต็มบ้านกันเลย เต็มเต็มแล้วก็เก้งกวางเข้ามาในบ้าน ก็ไม่มีเสียงปืนไม่มีอะไรเขาพยายามแต่ว่าเราต้องมี เราต้องมีข้อตกลงระหว่างการใช้พื้นที่เราต้องหาพื้นที่มีพื้นที่ให้เขาที่ชัดเจนอย่างนี้ครับมีโดยเฉพาะปัจจุบันนี้รัฐบาลให้มีการสำรวจพื้นที่ที่ชัดเจนพอชัดเจนแล้วทีนี้ชาวบ้านก็ดีใจ ดีดังน้อยๆเนี่ยเขามีเขามีที่เป็นของตัวเองที่ที่ลูกหลานเขาต่อไปเนี่ย ลูกหลานต่อไปมีที่ทำกินแน่ๆนะครับลูกเขาเนี่ยมีที่ทำกินแน่ๆสืบทอดต่อไปโดยโดยไม่ต้องห่วงเพราะรัฐบาลมีนโยบายมาชาวบ้านหรือลูกหลานนี่มีผลมากมีผลมากในการที่ที่ที่เข้ามาทำงานแล้วก็ช่วยกันดูแลแต่ว่าทุกคนมาอยู่ตรงนี้แล้วภารกิจตรงนี้ต้องบอกเลยว่า หนักแต่ทำด้วยใจรัก แต่ถ้าถ้า ถ้าบางคนที่ออกจากสื่อไปเห็นไหมเขาพายเป้หนักๆแต่ทุกคนเข้าป่าไม่เกินไม่ต่ำกว่าสี่สิบโลนะครับ เดินไม่ต่ำกว่าสี่สิบโลแล้วเดินไม่น้อยกว่าห้าวัน เจ็ดวันนะครับเดินเข้าไปนะครับซึ่งเป็นงานที่ลำบากแต่ว่ามันสะท้อนกลับมาสะท้อนกลับมาที่ตัวเราสะท้อนกลับมาที่ทรัพยากรธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ